กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายทางช่อง YouTube Kruต่ายติวเตอร์นะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐาน แม็กชั้นประถมศึกษาปีที่หกเล่มหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับและศูนย์ แบบฝึกหัดที่สองนะครับหน้าสองถึงสี่ ก็ฝากกันทุกครั้งทุกคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปในช่อง YouTube Kruต่ายติวเตอร์กันด้วยนะครับ แบบฝึกหัดที่สองนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับและศูนย์หัวข้อ หนึ่งจุดสอง ตัวประกอบแบบฝึกหัดที่สองข้อที่หนึ่งจงเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมให้ ถูกต้องนะครับคำถามข้อที่หนึ่ง ศูนย์เป็นตัวประกอบหนึ่งของห้า จริงไม่จริงครับ จะได้ว่าไม่จริงนะครับก็คือเป็นเท็จศูนย์ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ จำนวนใด นะครับตัวที่เป็นตัวประกอบของจำนวนใดก็ตามจะต้องสามารถหารจำนวนนั้นได้ลงตัวจึงจะเป็นตัวประกอบนะครับ ข้อวงเล็บสอง สิบสองเป็นตัวประกอบหนึ่งของสอง จริงหรือเท็จครับเราจะได้ว่าเป็นเท็จเพราะสิบสองหารสองไม่ลงตัวหรือหารไม่ได้นั่นเองนะครับย้ำตัวประกอบจำนวนใดจะเป็นตัวประกอบของจำนวนใด จำนวนนั้นจะต้องสามารถนำไปหาร จำนวน ใดๆนั้นได้ลงตัวนะครับซึ่งสิบสองไปหารสองไม่ลงตัวสิบสองไปหารสองไม่ได้สิบสองก็เลยไม่เป็นตัวประกอบ หนึ่ง ในตัวประกอบทั้งหมดของสองนะครับวงเล็บสาม ยี่สิบเป็นตัวประกอบหนึ่งของสองร้อย สองร้อยหารยี่สิบได้ไหมครับนำยี่สิบไปหารสองร้อยลงตัวหรือไม่นะครับถ้าลงตัวก็เป็นจริงแต่ถ้าไม่ลงตัวก็เป็นเท็จซึ่งข้อสามเราพบว่า สองร้อยหารยี่สิบลงตัวเพราะฉะนั้นเป็นจริงข้อวงเล็บสี่ ห้าเป็นตัวประกอบหนึ่งของสิบห้าใช่ไหมครับสิบห้าหารห้าลงตัวหรือไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ เป็นจริงข้อที่วงเล็บห้า หกเป็นตัวประกอบหนึ่งของเก้า หกไปหารเก้าเอาเก้ามาหารหกลงตัวไหมครับไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นข้อวงเล็บห้าตอบ เท็จนั่นเองข้อที่สองจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นตัวประกอบหนึ่งของจำนวนใดบอกมาสี่จำนวน พูดง่ายๆคืออะไรหารสามลงตัวอะไรหารเจ็ดลงตัวอะไรหารสิบลงตัวอะไรหารสิบสามลงตัวจำนวนในสี่ข้อนี้ นะครับอ่าในห้าข้อนี้ก็จะเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นเองเขาให้ยกตัวอย่างมาสี่จำนวนนะครับเพราะนั้นสามไปหารอะไรลงตัว สามก็เป็นตัวประกอบของตัวนั้นตัวอย่างเช่น สาม หก เก้า สิบสอง นะครับเพราะสามหารสามได้หกหารสามก็ลงตัวเก้าหารสามก็ลงตัวสิบสองหารสามก็ลงตัว นอกจากนั้นก็เป็นสิบห้าเป็นสิบแปดเป็นยี่สิบเอ็ดไปเรื่อยๆนะครับท่องสูตรคูณแม่สามพูดง่ายๆว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับวงเล็บสอง เจ็ดเป็นตัวประกอบหนึ่งของจำนวนใดบ้างสี่จำนวนเช่น เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดย้ำนะครับก็คือสูตรคูณแม่เจ็ดนั่นเองเช่นเดียวกันวงเล็บสามสิบเป็นตัวประกอบของอะไรเราก็จะได้ว่าเป็นตัวประกอบของสิบ ยี่สิบ สามสิบและสี่สิบนะครับข้อที่สี่ สิบสามเป็นตัวประกอบของอะไรคำตอบก็ จะได้ว่าสูตรคูณแม่สิบสามนะครับสิบสาม หนึ่งเป็นสิบสาม สิบสาม สองเป็นยี่สิบหก สิบสาม สามเป็นสามสิบเก้า สิบสาม สี่เป็นห้าสิบสองจุดๆๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่เขาให้บอกแค่สี่จำนวนข้อวงเล็บห้า ยี่สิบห้าเป็นตัวประกอบของจำนวนใดบ้างก็จะได้ดังนี้นะครับยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สองเป็นห้าสิบ ยี่สิบห้า สามเป็นเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่เป็นหนึ่งร้อยไป เรื่อยๆนะครับข้อวงเล็บหก สามสิบเจ็ดเป็นตัวประกอบของจำนวนใดสามสิบเจ็ดก็จะเป็นตัวประกอบของสามสิบเจ็ด เจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดไปเรื่อยๆนะครับเพราะ สามสิบเจ็ดหารสามสิบเจ็ดได้หนึ่ง สามอ่าเจ็ดสิบสี่หารสามสิบเจ็ดก็ได้สองนะครับเขียนสูตรคูณแม่สามสิบเจ็ดลงไปเป็นคำตอบนั่นเองข้อที่เจ็ดอ่าวงเล็บเจ็ดนะครับสี่สิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของจำนวนใดเราก็จะได้คำตอบว่า เป็นตัวประกอบของสี่สิบเอ็ด แปดสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ จุดๆๆไปเรื่อยๆนะครับข้อที่ อ่าข้อวงเล็บแปด ห้าสิบสามเป็นตัวประกอบของจำนวนใดคำตอบก็คือ เอาจำนวนมาคูณห้าสิบสามไปเรื่อยๆนะครับห้าสิบสาม หนึ่งเป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสาม สองเป็นหนึ่งร้อยหก ห้าสิบสาม สามเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบสาม สี่เป็นสองร้อยสิบสองหรือจะไม่เรียงแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะเขาบอกว่ายกตัวอย่างมาสี่จำนวนเราอาจจะเป็นตัวอื่นเช่นข้อวงเล็บหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่สาม หก เก้า สิบสองอาจจะเป็นสิบห้าเป็นยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบแปดเป็นสามสิบก็ได้นะครับ ข้อที่สามจงหาตัวประกอบทุกตัวของจำนวนนับต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง สิบสองตัวประกอบทุกตัวของสิบสองคือ สิบสองหารด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ หกและสิบสองลงตัวนะครับ ดังนั้นตัวประกอบของสิบสองก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หกและสิบสองนะครับเพราะมันหารพวกนี้ลงตัว ดังนั้นพวกที่หาร ด้วยอ่าสิบสองไปหารด้วยอะไรลงตัวนะครับตัวที่หารลงตัวนั้นก็คือตัวประกอบของสิบสอง วงเล็บสอง สิบห้า เราจะได้ว่า สิบห้าหารหนึ่งหารสาม หารห้าและสิบห้าลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของสิบห้าคือหนึ่ง สาม ห้าและสิบห้า วงเล็บสาม สิบหก สิบหกหารด้วยหนึ่ง สอง สี่ แปดและสิบหกลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของสิบหกก็คือหนึ่ง สอง สี่ แปดและสิบหกวงเล็บสี่ สิบแปด สิบแปดหารด้วยหนึ่งด้วยสองด้วยสามด้วยหกด้วยเก้าและสิบแปดลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของสิบแปดก็คือหนึ่ง สอง สาม หก เก้าและสิบแปดข้อที่ห้าอ่ะวงเล็บห้านะครับยี่สิบหกตัวประกอบของทั้งหมดของยี่สิบหกก็หาได้จากยี่สิบหกหารด้วยหนึ่ง สอง สิบสามและยี่สิบหกลงตัวนะครับดังนั้นตัวประกอบของยี่สิบหกก็คือหนึ่ง สอง สิบสามและยี่สิบหกวงเล็บหก สามสิบตัวประกอบของสามสิบ เราพบว่าสามสิบหารด้วยหนึ่งด้วยสองด้วยสามด้วยห้า หก สิบ สิบห้าและสามสิบลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของสามสิบคือหนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้าและสามสิบข้อวงเล็บเจ็ดนะครับสี่สิบแปดตัวประกอบของสี่สิบแปด สี่สิบแปดหารด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่และสี่สิบแปดลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของสี่สิบแปดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่และสี่สิบแปดวงเล็บแปด ห้าสิบสี่มีตัวประกอบ คือจำนวนใดก็จะได้ว่าห้าสิบสี่หารด้วยหนึ่ง สอง สาม หก เก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ดและห้าสิบสี่ ลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของห้าสิบสี่ก็คือหนึ่ง สอง สาม หก เก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ดและ ห้าสิบสี่ ข้อที่สี่จงตอบคำถามต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งจำนวนนับที่กำหนดให้ต่อไปนี้จำนวนใดบ้างที่มีสามเป็นตัวประกอบ หนึ่ง หก สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดและสามสิบ สามจะเป็นตัวประกอบของจำนวนใด จำนวนนั้นต้องหารสามลงตัวนะครับหนึ่งหารสามไม่ลงตัวหกหารสามได้ลงตัวสาม สองเป็นหก สิบห้าหารสามลงตัวเพราะสาม ห้า สิบห้า ยี่สิบหารสามไม่ลงตัวเพราะอะไรมาคูณกับสามเป็นยี่สิบไม่มียี่สิบห้าหารสามก็ไม่ลงตัวเพราะสามไปคูณอะไรเป็นยี่สิบห้าไม่มียี่สิบแปดหารสามลงตัวเพราะสามคูณ อ่ะไม่มีนะครับไม่ลงตัวขออภัยเพราะสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดไม่ใช่ยี่สิบแปดและสามสิบหารสามลงตัวเพราะสามคูณกับสิบได้สามสิบเพราะนั้นวงเล็บหนึ่งตอบ สามเนี่ยเป็นตัวประกอบของหก สิบห้าและสามสิบนะครับเพราะหกหารอ่ะหก สิบห้าและสามสิบหารสามลงตัว ส่วนจำนวนที่เหลือหารสามไม่ลงตัวนั่นเองวงเล็บสองจำนวนนับที่กำหนดให้ต่อไปนี้จำนวนใดบ้างที่มีห้าเป็นตัวประกอบจะคล้ายกับวงเล็บหนึ่งนะครับก็คือนำไปหารสามได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็นำไปหารห้าได้ลงตัวนะครับหนึ่งไม่ใช่เพราะหนึ่งหารห้าไม่ได้สิบหารห้าได้ สามสิบก็หารห้าได้ห้าสิบสองหารห้าไม่ลงตัว นะครับห้าสิบหกหารห้าก็ไม่ลงตัวหกสิบห้าหารห้าลงตัวเจ็ดสิบหารห้าลงตัวสังเกตได้ง่ายห้าก็คือตัวเลขหลักหน่วยจะเป็นศูนย์หรือเป็นเลขห้านะครับถ้าไม่ใช่เลขศูนย์หรือเลขห้า มันจะหารไม่ลงตัวนะครับเพราะนั้นข้อที่สองตอบง่ายๆเลย จำนวนที่มีห้าเป็นตัวประกอบตอบอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้อง ใช้สูตรคูณนะครับก็คือสิบ สามสิบ หกสิบห้าและเจ็ดสิบนั่นเองข้อที่สามจำนวนนับที่กำหนดให้ต่อไปนี้จำนวนใดบ้างที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบนะครับหาอะไรมาคูณเจ็ดแล้วเป็นจำนวนพวกนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะหนึ่ง เก้า สิบสี่ สิบเจ็ด สามสิบสี่ สี่สิบเจ็ดและห้าสิบเอ็ดมีอะไรบ้างเจ็ดเท่าไหร่ได้เก้าไม่มีเจ็ดเท่าไหร่ได้หนึ่งไม่มีเจ็ดเท่าไหร่ได้สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ดเท่าไหร่ได้สิบเจ็ดไม่มีก็ตัดทิ้ง เจ็ดเท่าไหร่ได้สามสิบสี่ มีไหมครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้าเพราะไม่มีก็ตัดทิ้งเจ็ดเท่าไหร่ได้สี่สิบเจ็ด เจ็ด แปด สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดก็ตัดทิ้งเจ็ดเท่าไหร่ได้ห้าสิบเอ็ด มีไหมครับ เจ็ดคูณ สิบ เป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหกเพราะนั้นห้าสิบเอ็ดก็หารเจ็ดไม่ลงตัวเพราะนั้นจำนวนนับต่ออ่าจำนวนนับ ที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบก็ได้แก่สิบสี่เพียงจำนวนเดียวนะครับเปิดสูตรคูณดูก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วข้อที่อ่าข้อวงเล็บสี่จำนวนนับตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงหกสิบจำนวนใดบ้างที่มีหกเป็นตัวประกอบ นะครับเราก็เอายี่สิบห้าถึงหกสิบมากางยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไปเรื่อยๆถึงหกสิบแล้วหาตัวมาหารหก นะครับที่ลงตัวก็จะเป็น จำนวนที่มีหกเป็นตัวประกอบซึ่งก็ได้แก่ สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบแปด ห้าสิบสี่และหกสิบนะครับหก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบนั่นเองข้อที่ข้อวงเล็บห้าจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มีสอง สาม สี่เป็นตัวประกอบคือจำนวนใด มีสอง สาม สี่เป็นตัวประกอบนะครับก็แสดงว่าจำนวนนั้นสามารถหารสองหารสามหารสี่ได้ลงตัวและมีค่าน้อยที่สุดในจำนวนทั้งหมดที่หารสองหารสามหารสี่ได้ลงตัวนะครับซึ่งคำตอบคือ สิบสองนะครับเพราะสิบสองหารสองก็ได้หก สิบสองหารสามก็ได้สี่ สิบสองหารสี่ก็ได้สามและเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วที่สามารถหารทั้งสามตัวนี้ลงตัวข้อที่หกจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มีตัวประกอบสองจำนวนคือจำนวนใด จำนวนไหนครับจำนวนนั้นก็คือสองนะครับเพราะว่าตัวประกอบของสองก็มีสองตัวคือหนึ่งและ สองนะครับหนึ่งเป็นตัวประกอบของจำนวนนับทุกจำนวน และจำนวนทุกจำนวนมีตัวของมันเองเป็นตัวประกอบนะครับเพราะนั้นสองก็มีตัวประกอบเพียงสองตัวคือหนึ่งและสอง วงเล็บเจ็ดจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มีตัวประกอบสามจำนวนคือจำนวนใด ก็จะได้ว่าจำนวนนั้นก็คือสี่เพราะสี่มีตัวประกอบคือหนึ่ง สองและสี่นะครับเพราะสี่หารหนึ่งได้สี่ สี่หารสองได้สอง สี่หารสี่ได้หนึ่ง นะครับเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มีตัวประกอบสามจำนวน วงเล็บแปดจำนวนคี่ที่น้อยที่สุดที่มีตัวประกอบสามจำนวนคือจำนวนใดตอบ เก้านะครับจำนวนคี่ที่น้อยที่สุดที่มีตัวประกอบสามจำนวนคือเก้าเพราะเก้ามีตัวประกอบสามตัวคือหนึ่ง คือสามและเก้านะครับเก้าหารหนึ่งได้เก้า เก้าหารสามได้สามและก็เก้าหารเก้ามีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะนั้นจำนวนคี่ที่น้อยที่สุดที่มีตัวประกอบสามจำนวนก็คือเก้านั่นเองนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชมสอบถามนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีนะครับ